แล้วทุกคนหายไปทั้งวันบุ๋ม วันนี้ คนสวยของเราเนี่ยโดนขังแน่ น้องมาไปไปโอดิโอวันนี้คอนของไปไปโอดิโอนะทุกคนคอนเดียว บุ๋มชอบไปไปแต่งตัวสไตล์เนี้ยลุคนี้ มันน่ารักดีเนาะ <coughs> เกงขาสั้น เออ ดูเท่ดี แต่เขาสวย <laughs> ว่าน้อง น้องสวยน้องเท่อะใช้คำว่าเท่ละกัน คนละครึ่งทาง เท่มากอะมันดูเท่แล้วแสบด้วยเขาน่ารักมากทุกคน ไม่ให้รักได้ไง คอนนี้ทุกคนไปให้กำลังใจน้องนะ ใครอยู่ใกล้แล้ว ทีมหน้าจอก็ไปซื้อกันได้ที่แอปฟ้า ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆ เพราะว่าคอนนี้มีดราม่าอยู่เดี๋ยว เนาะก็อย่างว่าแหละ นุกปายไม่มีดราม่า ก็สงสาร คนจัดงานอยู่สงสารแอสกาล่าสงสารผู้จัด เจอดราม่าหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ถึงขั้นร้องไห้เลย ก็นั่นแหละให้กำลังใจน้องให้กำลังใจผู้จัด ไม่รู้อะไรนักหนาเนาะ <laughs> เอ็นดูเอ็นดู เขาน่ารักมากไปไปโอดิโอออร่ามากจ้า
เอ้ามาแล้วนะฮะมันเป็นการสื่อสารแบบสองทางเดี๋ยวผมไม่ฟังเสียงน้องนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมา
อะไรโดนบันดาลใจ เอา
ผมมาถึงออฟฟิศแล้วครับ
โดนทำโทษ ไปวิดพื้น มันไม่มีเมื่อกี้ซ้อมไม่ได้เลย ทำยังไงเมื่อกี้เราซ้อมมาไม่ได้เลยนะ มาครับทุกคนมาร่วมตากแดดด้วยกันมาเชิญนั่งครับเชิญนั่งเชิญนั่ง สวัสดีทางโซนหน้าเวทีสวัสดีทาง live stream ด้วยนะครับกับสวัสดีทุกท่านเลยในบรรยากาศ ชิลๆสบายๆแบบนี้เอาออกครับเอาออก ห้ามมีร่มมาบังห้ามมีหมวกมาใส่ ใส่ได้แค่แว่นตานิดหน่อย ขนาดเธอ หันตูดให้แดดนี่เนี่ย
อย่าไปผวนแล้วกัน อย่าไปผวนกันแล้วกัน
เมื่อกี้ พี่ๆวงเพอร์พีซมากางร่มไหม โอเคถ้างั้นเรากางร่มเลยดีกว่า <laughs> อ่ะถ้างั้นเอาไปก่อนเอาไปก่อนประมาณ อ่ะเอาเข้ามาได้แล้ว อ่ะ เอาเก็บไปก่อน
ดาวหางโชเล่ไหมล่ะ
ดาวหางฮันเล่แล้วกันครับ ดาวหางโอเล่ ดาวหางฮันเล่ครับ มอบแด่ทุกคนในค่ำคืนนี้ครับ สำหรับใครที่ ยืนอยู่ในร่ม มาตากแดดด้วยกันครับ เชิญครับเชิญคุณแม่ข้างหลังทางโซนข้างหลังขยับเข้ามาครับ ขยับเข้ามาครับคุณแม่ ขยับทางนี้ด้วยนะครับ ทางนี้ไปยืนอยู่ตรงนู้นเนาะ โอเคปะ ทำไมอ่ะ เก้าอี้ตรงไหนอ่ะ เก้าอี้อยู่ตรงนั้น ไอเต้ยโดนทำโทษนะครับเพลงนี้ เราเล่นแบบ ไม่มี MD ไม่มีอะไรเลยแบบสดๆ อันนี้ก็ซาวเฉยๆครับไม่ได้ร้องคืนนี้ มีอยากฟังเพลงอะไรอีกไหม โอ้ย รักแรก โคตรตลก เม็ดแรกนี่โคตรตลกเฮ้ยหยุด เด็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มันจะร้อนอะไรหนักนั้นตัวนิดเดียวพอแค่นี้พอ มันตามไป ช้างบอกว่า ถ้าสมมุติเราร้องไม่เป็นหรือเราจำเนื้อเพลงไม่ได้ให้ยื่นไมค์ลงไปข้างล่าง แล้วเขาจะร้องช่วยเราได้เลย ใช่ไหม
ดูอยู่นี่น่าจะร้องกันได้ทุกคนเลยไหม
เนี่ยเห็นไหมช้าง โชว์เม็ดเล่แล้วสักหนึ่งเม็ดเล่ไหม แต่ก็ไม่น่าโชว์นะ
เก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
เซอร์ไพรส์เราเองนี่แหละจำไม่ได้
เซอร์ไพรส์กันเอง
เซอร์ไพรส์ตัวเอง
รสหวานไป